ชมความน่ารักของน้องอินเตอร์กับท่อนแร็ปให้แฟนๆได้ร้องตามกันค่ะ ต้องบอกว่าล่าสุดน้องอินเตอร์โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมนะคะ โดยบอกว่ารออะกอท่อนร้องแรปของน้องอินเตอร์เองค่ะ อ่ะก็ได้เดี๋ยวตาฉันพูดก่อน ซึ่งเธอเองก็ได้มีการโพสต์ภาพนะคะ เป็นบทช่วงท่อนแรปที่ได้มีการเปิดเผยออกมาต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลย สาวท่านคนนี้เก่งมากๆค่ะ ใครที่ชอบนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด love เป็นกำลังใจให้น้องด้วยค่ะ